สวัสดีค่ะ จากร้านทีเจตลาดไทเกษตรยนต์นะคะ วันนี้เรามา test งานตัว SME นะคะ รุ่นมีกระเพาะนะคะ ของทางร้านทีเจตลาดไทยค่ะ ที่ท่าข้ามนะคะ อรัญประเทศสระแก้วค่ะ ตัวนี้ท่านลูกค้ามีโรงสีใหญ่อยู่แล้วนะคะ ก็ เอาตัวนี้มาคัดทำความสะอาดก่อนสีอะค่ะ คัดแล้วก็ลงหลุมเครื่องสีเลย ทีนี้ ตัวนี้ค่ะก็ จากที่เราเห็นนะคะ ในงานหน้าข้าวของที่ท่าข้ามนี้นะคะ ก็จะมีสิ่งเจือปนค่อนข้างเยอะมากเลย แล้วก็ จะเป็นลักษณะของข้าวเบานะคะ เยอะมาก ตัวแกบเบาและข้าวเบาเยอะมากเลยค่ะ เนื่องจากเมื่อกี้สอบถามทางพี่ๆ ท่านลูกค้านะคะ เห็นว่าปี2ปีนี้แล้งนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีน้ำข้าวก็เลยจะแห้งเป็นพิเศษค่ะ ก็ซึ่งมีข้าวเบา ซึ่งถ้าเราเอาไปสีในโรงสีใหญ่ ก็แทบจะไม่ได้ข้าวมาเท่าไหร่ นี้เราก็ควรจะมาคัดแยกทำความสะอาดนะคะ เป่าแล้วก็คัดแยกตัวข้าวลีบนะคะ แล้วก็สิ่งเจือปนต่างๆก่อน เห็นว่าตัวนี้ก่อนคัดก็จะมีพวกดอกหญ้าเล็กมากเลย ก็เดี๋ยวเราไปคัดทำความสะอาดกันดูค่ะ ตัว SME นะคะ ระบบมีกระเพาะค่ะ ตัวนี้นะคะ อัตราการทำงานก็จะอยู่ที่ประมาณที่ 400-500 กิโลต่อชั่วโมงนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการปล่อยข้าวนะคะ ขึ้นอยู่กับสิ่งเจือปน สิ่งสกปรก ที่เจือปนอยู่ในข้าวนะคะ ถ้ามันเจือปนมากนะคะ เราก็อาจจะต้องเปิดช้าปล่อยช้า ซึ่งมันมีผลต่อระยะกิโลที่หายไปนะคะ ก็แต่ถ้าข้าวเราปกติดีไม่สกปรกมาก ไม่เจือปนมากนะคะ ก็จะได้รวมประมาณอยู่ที่ 400-500 กิโลต่อชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ตัวถาดใหญ่ตะแกรงใหญ่นะคะ ตะแกรงกว้าง 80 คูณความยาวที่ 120 เซนนะคะ มอเตอร์ 2 แรงค่ะ เป็นตัว กระเพาะแล้วก็มีลมเป่าด้านหลังนะคะ จะเป่าตัวงานออกด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปการทำงานกันค่ะ จะเห็นได้ว่าจากหน้างานนะคะ สิ่งเจือจะเยอะมากนะคะ ตัวงานคัดตัวนี้เราใส่ตะแกรงที่ชั้นล่าง 1.5 มิลคูณ 20 มิลเป็นตะแกรงรูยาวนะคะ เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของตัว ข้าวครึ่งเม็ดนะคะ ตัวข้าวลีบ ช่วยเพราะว่ามันสิ่งเจือมันเยอะมากจริงๆและลูกค้าต้องการจำนวน ทำปริมาณที่มาก
ติดไก่